สวัสดีทุกคนครับวันนี้เกิดคึก ขึ้นมาอยากแกะของขวัญนะ ก็นี่เป็น ของขวัญจากโบนะครับโบนุจรี เขาได้ให้ผมเมื่อวัน เกิดผมที่ผ่านมาครับ หลังจากที่ผมหมักบ่มมันเป็นเวลา เกือบ 20 วันนะครับผมก็ จะแกะมัน แกะไงเนี่ยโบเบลเลอร์เลย บ้าจริง เพลงก็ดังเหลือเกินแป๊บนึงนะ มันดูลึกลับ ดูครับในการ์ดเขียนไว้ว่า Happy Birthday นะครับ สุดยอดไปเลยเยี่ยมไปเลย เอ้ย อันนี้คึกอยากแกะของขวัญก็เลย แกะซะหน่อยนะเขาให้มา เจ้าของเขาก็ถามนะครับว่าแกะหรือยังแกะหรือยังผมก็บอกยังเลยหมักบ่มอยู่ หมักบ่ม20 วัน 20 กว่าวันเอ้ย เขาจะโกรธผมไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ ถึงขั้นตอนนี้ ต้องแกะการ์ดออกก่อนนะฮะ คอมผมเนี่ยรกมาก เอ้ยเฟิร์สแกว่าไงสบายดีเปล่า นี่ก็เป็นของขวัญที่ผมได้ตอน วันเกิดนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าเฟิร์ส มาดูของขวัญที่โบให้ต่อครับแกะยังไง แกะมันเอ้ย ที่จริงผม บันทึกตอนกลางวันนะครับแต่โทรศัพท์ผมมันเป็นไรไม่รู้ผมปิดแฟลชไม่เป็นครับก็เลยต้องเปิดแฟลชไว้ไงเอ้ย ขาดหมดเลย มัวแต่ขี้โม้ไม่ได้ดูขาดหมดเลย หลังจากหมักบ่มมาเป็นเวลา20 วันครับก็ได้เลิกแกะของขวัญสักที กล่องเบ้อเร่อเลยเยี่ยม โหข้างในเป็น Double A ครับเขา น่าจะห่อกระดาษ Double A มาให้ผมเห็นผมชอบสั่งงานปริ้นงาน สั่งปริ้นงานก็เลย ห่อ Double A มา ใช่หรือเปล่า นี่ แน่ มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยครับ ฝาเป็น Double A แต่ว่า ดูกล่องครับ กล่องเป็นไอเดีย เยี่ยมไปเลย <laughs> เซอร์ไพรส์เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาที่ตั้งกล้องก่อน ได้ เห็นหรือเปล่า นี่ครับ โหครับ สุดยอดมาก ดูครับฝา Double A นะครับ แต่ว่าตัวกล่องนี่เป็น ไอเดีย <laughs> คิดได้ไง สุดยอดจริงๆเลย เป็นการผสมผสานที่ลงตัว แต่ตอนนี้มันจะแกะไงวะ โอ้ย มือเดียวนี่ลำบากนะครับ ทำอะไรมือเดียวนี่ลำบากครับ อย่าไป ต้องทำอะไรนี่ต้องทำสองมือ จับปลานี่ก็ต้องจับสองมือครับ จะได้แน่นๆ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า <laughs> โอเค เปิดออกมา เปิดมันออกมา เปิดเป็น เอ้ย โอ้ พระเจ้า โอ้โห มี อิ่มหมีน้อย นอนขดอยู่ในนี้ครับ โอ้โห หมักบ่มมาเป็นเวลา 20 วัน ที่จริงมันตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับ ตัวเท่ากำมือครับ พอผมหมักบ่มมัน เป็นเวลา 20 วันมันก็เลยโตขึ้นตัวเบ้อเร่อเลยครับแม่โอ้ใหญ่มาก เฮ้ย แก แกนี่มันตัว <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย มีสลักชื่อไว้ด้วยครับโอเคมันชื่อว่า I love you ชื่อ I love you ซะด้วย เอ้ยไอ้บ้า มีอะไรตัวเบลเลอร์เลย โอเค goodbye.